สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ <coughs> เช้านี้ก็วันอาทิตย์ที่ 17 นะครับ เดือน 1 ปี 63 นะ ตื่นมากับอากาศก็วันนี้เย็นสบายครับไม่หนาวนะฮะ เย็นสบายอุณหภูมิมาประมาณ 22-23 องศาประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีลมนะครับยังไม่มีลมนะยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ เย็นสบายดีนะฮะ มาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับ เลขที่ออกเมื่อวานเข้าเยอะมากเลยทั้ง3ตัว2ตัวนะเข้า ถล่มทลายเลยนะฮะ04627นะครับ ดู487นะ487ก็มี4มี7นะครับ เข้าบนและล่าง2ตัวนะฮะ วาน8กับ7วันนี้4กับ7นะ ดูสูตรเก่านะครับสูตรเก่าเข้านี่ฝั่งนี้นะฮะ26อันนี้56นะครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ เข้าทั้ง2ฝั่งเลยนะฮะ วิ่งบนเลข0นะครับหมายล่างนี่ทั้ง3ตัวและ2ตัวข้างหลังนี่เข้าทั้งหมดเลยนะ รูดล่างไม่เข้านะครับ ดูฝั่งวิ่งรูดบ้างนะรูด8กับ1ไม่มีนะฮะ วิ่งก็2และ0นะครับ0กับ2นะครับ วิ่งล่างเลข2นะฮะ ประหยัด2เลข0กับเลข2ประหยัด1ก็2 4 0มาครบเลยนะ ส่วนพระเอกก็0 6 4นะครับเข้าทั้ง3ตัวเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดู <coughs> ผลเข้าหลุดข้างในกันนะครับ ผลข้างในกันนะฮะ นอยพิเศษนะ89700นะครับวันเบิ้ลมีนี่มี00นะ897นะครับ97อยู่จุดนี้นะครับไม่ชนนะฮะ00นั้น ไม่มีนะ04627อยากให้สังเกตจุดนี้นะครับเมื่อวานได้506นะ ออก046มาแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะ ดู046นะฮะ46อย่างที่บอกเมื่อวานว่าชนตั้งแต่2แถวแล้วก็ชนกันเองแล้วฮะ ที่ชนเด่นมากนะครับ64นี่ครับ ส่วน27ก็อยู่ตรงนี้นะครับ64ตรงนี้นะฮะ ก็64ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น064อย่างนี้นะฮะ0เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้นะครับ <coughs> นะครับ ส่วน VIP 34609 ครับยังมา46อีกนะครับ ยังมา346เหมือนเดิมอีกนะครับ แล้วก็09นะ09ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ชุดประหยัดเมื่อวานไม่เข้านะชี้ไปที่2040นะครับชี้ไปตรงนี้นะออกตรงนี้แทนนะครับ ส่วนนี้ก็ออก346ตรงนี้เลยนะ เนี่ย506นะครับสังเกตดู046 506มันจะวนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าแปลงตัวเลขหรือ จับขึ้นจับลง นิดหน่อยได้เลยนะอย่างวันนี้ก็264ก็เป็น342ครับมี2กับ4เลข6เป็นเลข3นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขหามนะมาลักษณะหามนะครับ หามเบิ้ลนะฮะ อันนี้ก็มี6มี0ใช่ไหมนี่620นะครับ นี่ก็6กับ9นะครับ นะมันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะฮะ อันนี้9 6อันนี้เป็น9กับ5นะฮะ9กับ5ส่วนมากจะเป็นฝั่งนี้อันนี้ตอง8นะ เนี่ย ส่วนมากจะเป็นฝั่งนี้นะฮะ นะครับ064เป็น904นี่ก็64เนี่ยมา64เหมือนกันนะ อันนี้420มาเต็มเลย206มา62 3ตัวนี่5กับ9นี่5กับ8 5กับ4 8กับ4อันนี้ไม่มีนะฮะ อันนี้2กับ6 402 276คาดเคลื่อนไป นะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไป <coughs> ดูวันนี้กันนะครับ ดูวันนี้กันนะฮะวันนี้รัฐบาลไทยออกเลยนะ เดี๋ยวจะชี้ให้ลงแล้วว่า อาจจะเป็นไทยไปนอยนอยมาไทยก็ได้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ไปนอยนะครับ ชี้ไปที่ไทยแต่ข้ามไปที่นอยนะฮะ ก็ ต้องไปให้สุดนะครับ08เป็น0 42เป็น8 68 48นะครับมาแนวเลขเบิ้ลเลขหามนะ0 8 8 2ตัวก็86นะครับ86นะ แถวนี้408นะครับ2ตัวก็48นะครับ 48นะครับ48 48 86นะ0 8 8 4 0 8นะ มี80เหมือนกันและเหลือตัวหน้านะครับต้องแปลงตัวหน้าเอานะฮะ อ่ะ87 88 96 06นะครับ85 84นะครับ76 66นะ49 40นะครับ58 68นะครับ47 46 38 28มีแต่แนวเลข8นะครับวันนี้ เบิ้ลมี66 88นะครับ66 88นะฮะ ดูตัวชนนะ68นี่ชนแล้ว1อันนี้ชนแล้วนะไม่ใช่ค่าทิ้งนะชนนะฮะ58อันนี้ก็ชนนะฮะ40 49 48 84ตรงนี้นะ47 46 38 28นะ ชนไปแล้ว1 3ตัวนะฮะ3ตัวแล้วนะครับ โอเคไปดูหมายล่างนะ3 4 7 9 1นะครับ3 4 3 7 3 9 3 1นะครับ47 49 41นะ79 71แล้วก็91นะฮะ ทางด่วนนะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะ0นะครับ3 0 4 0 7 0 9และ01นะครับดูตัวชนนะ06ไม่มี96ไม่มา88 87 86ไม่มีเลข8นะครับฝั่งนี้ ทิ้งไปเลยนะเลข8 7 6 6 6 6 8 5 8 4 0 0 4นะครับ49 49นะฮะ48ไม่มี47 47ชน47 46 38 28ชนกันอยู่3ตัวนะฮะ47 49แล้วก็04นะครับ อาจจะข้ามไปไทยก็เป็นได้นะฮะไปดู พระเอกนะครับ อันนี้5แล้วก็7นะอันนี้01นะครับ5701นะฮะ57อันนี้7กับ1นะ5 5ไม่มีนะครับ7 7 7มาเด่น7นะครับ0 0 0 1 1 พระเอกคือ7กับ0นะครับ70นะฮะ ชนใน0ไปแล้วนะครับ3 4 7ไปแล้ว9 1นะฮะ3 4 7 8 0อันนี้ที่ไม่ชนนะ5 9 8นะครับ5 9 8นะครับไม่ชนนะครับ จับคู่นะครับ70 71 73 74 01 03 04นะครับ13 14แล้วก็34นะฮะ ดูตัวชนนะชนหนักชนเบาว่ากันไปนะครับ70 07นะฮะชนนะฮะ71ตรงนี้นะฮะ73 37น่าจะชนเยอะนะฮะ74 47นะครับ01 03 04นะครับ13 14แล้วก็34นะฮะ ตัวเด่นวันนี้ก็7 4 0 4นะครับ นี่ชนไปแล้ว ชนระหว่างสูตรกันนะครับเนี่ยอันนี้ชนไป1อันนี้ก็ชนมา1นะ มี6 8 5 8แล้วก็48นะครับ48ตรงกลาง โปรดเก็บไว้นะครับ โปรดเก็บไว้นะฮะ49 48นะครับ ดู โอเคครับดูเลขวิ่งกันบ้างนะฮะเลขวิ่งนะครับเลข2มี1 2เลข0 1 2 3 4นะ เลข6 1 2นะฮะเลข4 1 2 3เลข2 1 2เลข4เลข6เลข5นะเลข5 1 2นะครับเลข9 1 2นะ เลข6 6 1 2 0นะฮะ0มานะ ถ้า0นะไล่ดูตรงเลข0เลยครับแถวนี้นะครับ ให้ใจไปเลยครับแถวนี้นะ ครับ แถวนี้ทั้งแถวเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ